มองหารถขุดไซส์ 6 ตัน มีมาให้เลือก 3 คันเลยครับวันนี้ โกเบ SK 60C คันนี้ก็สภาพโดยรวมประมาณนี้เลยครับคุณลูกค้าได้ตู้เก๋ง แท็กเหล็กใบดัน ออปชั่นครบมาก 300,000 กว่าเป็นเจ้าของได้เลยครับคันนี้ ช่วงล่างสภาพเดิมๆ เครื่อง Direct 4 สูบครับ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่มาดูมาทดลองขับได้เลยคันนี้ ต่อรองราคามาได้เลยครับ เราขายง่ายคุยง่ายอยู่แล้วครับคุณลูกค้า คันนี้ IHI 60 NS 359,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยเลยครับ คันนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ ราคาคุ้มสุด ตู้เก๋งบูมตรง สภาพสวยๆเลย มองหาอยู่มาจับจองกันได้เลย คันนี้ SK 60C อีกหนึ่งรายการครับ ลายยักษ์มีมาให้เรียบร้อยครบๆเลย บุ้งกีขนาดใหญ่มาก ช่วงล่างแท็กเหล็กใบดันครบๆ control ระบบน้ำมันแล้วครับ ซ้ายขวาขับง่ายครับผม มีตัวแยกสามารถแยกพื้นปูนคอนกรีตได้เลย ตัวเดินสวยเดิม บอดี้ด้านหลังฝากระโปรงไม่มีแตกเลย ท่อไอเสียอยู่ด้านบน อยากซื้อเท่าไหร่อยากต่อเท่าไหร่ครับ โทรมาคุยได้เลยครับ โกเบ SK 60C 2 รายการแล้วก็ IHI 60 NS กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ฝ่ายขาย 0616960160 ครับผม